สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มาแล้วสำหรับเช้าวันนี้ ที่นี่คือ สถานีร้านอีเป็ดนั่นเองเด้อ ตอนนี้บรรยากาศ หกโมงกว่าๆพี่เกือบจะเจ็ดโมงแล้ว ก็หลายวันแล้วนะ ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้ดูเพราะว่า มัวแต่ข้าได้ยากอยู่จังยากอีหยังบุ ทันว่ามิแต่แนวยากกันเลย นี่เห็นไหม วันนี้ก็พอมีเวลาเหลือ นี่ก่อนจะเปิดร้านก็พามาเบิ่งบรรยากาศช่วง เช้าๆก่อนที่จะเปิดร้านนั่นเองเด้อ นี่ มาแล้วตอนนี้คือเรายืน อยู่บนชั้นลอย ของร้านอีเป็ดของเรานั่นเองเด้อนี่ตอนนี้ก็นี่ ยืนอยู่บนชั้นลอยมองมาทางนี้ก็จะเห็น เป็นซุ้ม ความงามของแต่ละซุ้มต่างๆแล้วก็ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเรา คือต้นไม้ที่เราดูแลเริ่ม ผลิดอกออกใบแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้เราได้เห็นแล้ว นี่มาแล้ว อันนี้คือต้น ทองกวาวนั่นเองเด้อนี่ กำลังจะทิ้งใบเก่า เห็นไหมแล้วก็ยอดใหม่กำลังขึ้นนี่ ถ้าขึ้นชุดนี้ก็น่าจะเต็ม เต็มก็จะพยายามดึงกิ่งโน้มกิ่งให้เพื่อนเป็นร่มเป็นเงาเพื่อ ด้านล่างของเราจะได้ร่มนี่เห็นไหมนี่ก็จะ ค่อยๆปรับค่อยๆดึงไปเอานั่นเองแต่ตอนนี้ก็เพื่อนทิ้ง ทิ้งใบเก่าเนี่ยสละใบแล้วก็ใบ อ่อนขึ้นยอด <coughs> เนี่ยแตกใบอ่อนแล้วนี่เห็นไหม ก็โอเคสำหรับต้นไม้ เราดูแลเป็นอย่างดีแต่มันมีต้นหนึ่งที่หัก เพราะลมมันแรงเหลือเกินไอ้นั่นก็ไม่ว่ากัน นี่ อันนี้คือต้นดอกแค ดอกแค นาเด้อดอกแคป่านั่นเองนี่ เป็นต้นไม้สองต้นแรกที่เข้ามาอยู่ที่ร้านอีเป็ดของเราเนี่ยแต่ตอนนี้ก็ นางได้ออกดอกแล้ว ก็ดีใจ แล้วก็หลังจากที่เราเฝ้ารอกันมานานนี่เห็นไหมก็อยากเห็นดอกของนางเป็นต้นไม้ สองต้นแรกนั่นเห็นไหมสีขาวๆด้านบนนู้น อ่ะอันนี้คือดอกแคนาดอกแรก ของสองต้นที่มา ครั้งแรกที่มาที่ร้านอีเป็ดของเรานั่นเองเด้อนี่เห็นไหม แต่ตอนนี้ก็ออกอีกแล้วนี่ นี่ นี่แหละอันนี้คือดอกของนางนี่ นี่นางกำลังแทงช่อดอกนี่เกสรออกมาแล้วเนี่ยอันนี้แหละคือดอก ดอกสีขาวด้านบน นู้นน่ะเห็นไหม อันนั้นคือต้นไม้ สองต้นแรกที่เข้ามาอยู่ที่ร้านอีเป็ดของเรานั่นเอง เนี่ย ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นดอกนี้ นี่ ดอกหมากลิ้นฟ้านั่นเองหรือเพกา อันนี้เพกาเป็น ต้นแรกที่ รอดเพราะว่าเราเลี้ยงไว้หลายต้นก็ไม่รอดอันนี้ก็โอเค เราก็ดูแลอย่างดีเนี่ยก็โอเคผลิดอกออกผลแล้วเริ่มให้ เริ่มที่จะให้เห็นผลผลิตแล้วนี่ถ้าเบื้องว่าจะได้กินหมากมันบ่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นมุมของเป็ดนั่นเองเด้อนี่ ก็จะมี ไม้ผลที่เราเลี้ยงไว้อยู่มุมนี้นี่ ก็จะเป็นนี่มาแล้ว สามฤดูนั่นเองเป็นม่วงสามฤดูที่เราเลี้ยงไว้ก็ ตอนนี้ก็แทงดอกออกแล้วนี่เต็มต้นเลย ดอกของสามฤดูนั่นเอง สามฤดูกับมะม่วงโชคอนันต์โชคอนันต์จะอยู่ฝั่งนี้ นี่ โชคอนันต์ก็กำลัง แทงยอด แทงดอกนี่ช่อดอกอ่อนนี่เห็นไหมกำลังขึ้นแล้ว ถามว่ามะม่วงสองต้นนี้คือเป็นมะม่วงสองต้นแรกถ้าพี่ๆน่าจำได้อยู่ว่าเรา เคยได้เก็บผลผลิตแล้ว มะม่วงสองต้นนี้ ตอนที่เรามา ทำร้านใหม่ๆก็ลงสองต้น สองต้นแรกของมะม่วงร้านอีเป็ดของเราเนี่ยคือต้นนี้แหละสองต้นนี้แหละ ส่วนด้านในก็นุ่นเห็นไหม ก็จะเป็นสตอต้นสตอนา ไหมสตอนาสตอนานี่เห็นไหม ตอนแรกก็ต้นเท่าศอก สามสิบเซนมั้ง ปลูกมาก็ดูแลมาก็เนี่ยตอนนี้สูงท่วมหัวแล้วเบียดขึ้นไปจะให้จะให้เพื่อนฟอร์ม เป็นเพื่อนกันกับต้นทองกวาวนั่นเองนี่ นี่ส่วนด้านบนตรงนี้ก็เป็นดอกแคนาเหมือนกัน แต่ดอกแคต้นนี้ก็โอเคให้ดอกแล้ว นี่มาแล้วนี่ สามดอกเลย ดอกแคนาของเรานั่นเองนี่เห็นไหม นางจะร่วงลงดินนี่ ถ้าปลูกเยอะๆก็จะสวยงามถ้าแตกพุ่มออกมาเต็มฟอร์ม เราก็จะสามารถนี่เก็บไป ประกอบอาหารได้เป็น เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นี่เห็นไหม มันจะมีรสชาติขมขมเป็นยานี่เห็นไหมอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของร้าน อีเป็ดของเรานั่นเองเด้อนี่ไม้ผลก็ โอเคเริ่มทยอยส่งผลผลิตให้เราแล้ว ไม้ดอกก็โอเคเริ่มเบ่งบาน ดูแลกันต้นไม้โอ้โห สองปีมา โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับเจอกันคลิปต่อไปเด้อไปแล้วบ๊ายบาย